ก็จริงๆดิวก็เป็นน้องที่สนิทอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆริงโปรดักตัวเนี้ยจริงๆคุยตั้งแต่ดิวยังอยู่เมืองไทยตั้งแต่นานมาแล้วก็นะก็เราก็สนิทกันมันก็ช่วยกันธรรมดาอย่างวันพ่อมาเจอตุ๊กตาดิวเขาเป็นดีเนอร์ของเขาอยู่ตอนนั้นมันมีวิธียังไงกับจังก็จะแต่ให้กำลังใจครับเพราะว่าเราก็เห็นน้องเขาเจอ ปัญหาเยอะจะไปซ้ําเติมก็ไม่รู้จะใช่ไหมเพราะสนิทกันไงก็ต้องเอาใจช่วยเขาอ่ะแล้วก็ทําอะไรได้ก็ทําให้น้องเขามีทาง,างที่จะมีวันนี้ได้เพราะเร่องหลายๆผลิตภัณฑ์เขาอาจจะยกเลิกเสีญอย่างพิเศษก็แต่สมัยที่เป็กยังไปต่อบไปตอบดีเรีวันสลากเชื่อมั่นในตัวเราคือเราก็ไม่รู้สิมันจะไปยกเลิอกอยังไงล่ะเราก็รอเวลาวันหนึ่งให้ ให้น้องเขาเคลียร์ตัวเองให้ได้มันก็ทํากันต่อไปได้มันเพราะว่าเนาเรามันทําผิดแล้วมันก็แก้ไขตัวเองได้นะว่ามันไม่ได้ต้องผิดแล้วต้องตายไปเลยแล้วพี่เป็กจัดการกับแบบภาษาทุกสายเงนะี่ยช่วยี่ช่วยอยูก็พยายามคุยให้ทุกคนเขามั่นใจในตัวดิวนะครับว่าคือกลับมาก็คงจริงจะมีคนที่สปอร์ตดิวได้อยู่เพราะว่า โอเคแหละกระแสส่วนหนึ่งอาจจะลบไป <Okay. S 1> แต่ก็ยังมีกระแสบางบางส่วนที่ยังยังรักดิวอยู่ก็ยังมีเยอะก็ก็ให้น้องกลับมาได้เคลียร์ตัวเองในในประเทศเราเองมันน่าจะง่ายกว่าที่น้องเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะหาเงินมาใช้นี่คงลบาบากก็คือเอาชื่อเราไปเป็นไปเคยนันตีจะจะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่จะพูดใน การที่เราแบบว่าใช้ผมเองก็รู้จักกับทุกคนอยู่แล้วก็ใช้ความเป็นเป็นเราคุย,คยเขาก็อาจจะแบบเขาก็อาจจะมั่นใจมากกว่าที่ดิวพูดคนเดียวอะไรแบบนี้ครับเราก็รู้ว่าน้องกลับมาก็น่าจะมีโอกาสที่จะทํางานใช้นี่ใช้อะไรได้หมดมเร็วขึ้นอะอถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศก็ทําอะไรลําบากก็ใช่เห็น อย่งว่าการที่พี่ไปขึ้นมือเขามาช่วยทำให้ดีตัดสินใจกลับมาเมืองไทยเร็เขามีมีเหตุครับก็จะว่ายอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าที่เขากลับมาไม่ได้ก็เพราะยังยังตกลงกลับทางทางเจ้านี้ไม่คู่เจ้านี้ไม่ได้แต่พอเราได้ประสานเนี่ยผมันก็ก็เข้าใจกันมากขึ้นครับก็ก็โอเคแหละวันนี้ได้เห็นเขามามาด้วยใ,ใจพี่เฟยรู้สึกยังไงครับในฐาะนี่ชาย คือเรารู้อยู่แล้วว่าดิวเขาก็รอวันนี้นะครับวันที่กลับมาแล้วทุกคนให้โอกาสเขาเดินใหม่หก็ก็เราก็หวังว่ามีคนที่จะช่วยสป,ปอร์ตน้องให้ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ,ะทำอะไรโดยที่ไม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 ,ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ยังคิดหรืออะไรอย่เง,งี้ยก็ ให้มันผ่านไปเพราะว่ามันไม่ได้ไปทําร้ายใครจนเสียหายที่มันจะกลับมาทําให้ดีไม่ได้ครับผมมองอย่างนั้นวไวไคือก็ให้กําลังใจเขาเป็นส่วนใหญ่ครับเ <ๆๆ S 2> พราะว่าทุกคนแหละมันก็มีการทําพลาดกันได้นในทุกเรื่องแหละว่านะมันก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็พลาดไปซึ่งซึ่งเมื่อคนทาพลาด ล้มก็ไม่น่าขามถ้าเว่ามันไม่ได้แบบว่ารุนแรงสักขนาดใคฆ่าใครตายอะไรแบบนี้แต่พอวากลับมาสิ่งที่คือคิดทเองมันกลับตข้าเพราะว่าคนก็ารอให้กําลังใจแล้วรอจะช่วยสัมปันนี่เป็นที่ใจกลางใจก็ดีใจครับดีใจมากครับก็น้องถ้าเขาน้องเขาเดินได้เราก็ดีใจเพราะว่าก็เหมือนจะทําให้น้องที่สนิทกับเราคนหนึ่งก้าวข้ามผ่านปัญหาให้ได้โดยเร็วครับเราจะมี น้องกับแบรนด์จะรูปยังไงกิจกรรมในนาคือจะเป็นยังไงบ้างกิจกรรมในอนาคตเหรอก็ต้องค่อยๆให้น้องเขาปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเขาก็เพิ่งกลับมาแล้วก็นะไม่ได้อยู่บ้านเมืองไทยมานานก็อาจจะต้องฟื้นตัวนิดหน่อยไม่ชินไม่ชินไม่ชินออี้วรรริงงนเื่ปปาไ เองขาวล้อของน้องดียาอเป็ดขัาว้อนี่ยขอรนมันแรงมากอยากบอกอะไรกับคนณที่คุณไม่จริงคือเรื่องข่าวดียาเนี่ยมันต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเราตัวเราเองอะโดนข่าวแบบนี้มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเฉยๆแต่วันนี้เพรมาเป็นลูกเราที่แบบว่าไม่รู้อินโออิเนด้วยอายุ1 6 1 5 16เองแล้วมามา ทําแบบเนี้ยผมว่ามันมันมากเกินไปนะก็นั่นแหละคือพูดไงเดียเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็นกคงแบบรู้เวรกรรมคงมีจริงบ้างเรื่องพวกนี้ตามหาติดตามติตืออมก็เดี๋ยวจงตั้งจะปล่อยเป็นหน้าที่ของของเจ้าหน้าที่เขาดีกว่าครับเ้าแสดงว่ามีการาใช้กฎหมายมาช่วยไหมครับพี่เบค็คครั ก็อยู่ในกระบวนการกระบวนการในการคิดในสมอง,อ,งอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันนะเรื่องพวกนี้มันเราก็รู้อยู่ว่ามันมีตัวตนแหละแต่มันก็หายากแต่ว่าก็รอเวนการจัดก,การแล้วกันทนึงไ่ <laughs> <c oughs> เล่นเล่นเด็กมันเล่นเราไม่เป็นไรนะ <c oughs> คือมันเล่นแบบว่าล,ล,วลูกเราหรือว่าเด็กๆที่ไม่ยังไม่รู้เตีงยงสาเลย ยังไม่บรรลุที่ิภาวะมันทาแบบนี้มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันแล้วเป็นอะไรเป็นเว็บพวกไม่ดียเป็นเว็บอย่างนั้นแล้วก็มามาเอาลูกเด็กๆที่เขากาลังจะเติบโตไปทางที่ดีมาทําเสียหายแบบนี้มัน,มนไม่ถูกต้องต,ตัวน้องว่ายยังไงบ้างครับตัวน้องเขาก็ไม่ค่อยได้รู้ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเพราะว่าเขาเขาก็ยังไม่ค่อย เข้าใจว่ามันคืออะไรเว็บอย่างนั้นคืออะไรอะไรแบบนี้ก็เราก็พยายามพูดบ่ายเบีเ่ยงไปเรื่องอื่นให้น้องเขาเข้าใจอีกแบบหนึ่งว่าเออถ้าเกิดว่ามันโตขึ้นมาแล้วมันมีชื่อเสียงจะเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้มันมันก็ต้องเจอแบบนี้บ้างอะไรแบบนี้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปครับแต่ต้องบอกว่าไอ้คนที่มันคิดทําแบบนี้มันนิสัยไม่ด,ดีชั่วเลว เดี๋ยวต้องนะต้องจัดการจัดการการนี่ต็ดขันก็ถ้าเจอก็นะก็ไม่อยากให้ถ้าเจออยากบอกนะพี่เติ๋งฮะถ้าเจอเขาไม่จำบอกก็ไม่ก็อยากให้คิดว่าถ้าเป็นลูกพวกมันเองแล้วมันจะคิดยังไงเว่าเออใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกของ วกเขาที่ทําอ่ะที่ทําอ่ะมันมันทนไม่ได้หรอกก็เราเป็นพ่อแม่เราก็รู้สึกไม่ดีมากๆครับเพราะว่าลูกเราก็เด็กอยู่เลยถ้าอายุยี่สิบกว่าเองว่าอย่างอายุสิบหกทองสามเดือนแล้วทุเร็ดแล้วอีกอย่างก็รู้ว่านะ เราก็อยู่อย่างนี้แล้วมันยังทําแบบนี้มันอยากนะมันอยากมันอยากเป็นตัวพิเศษพูดแล้วแบบมันโมโหเป็นลูกใครใครก็โมโหครับเชื่อผมเถอะมึงไปลองทำกับลูกพี่หนุ่มกันชัยพี่หนุ่มเป็นเสืิหมอบ้างไปจะได้รู้เร็วๆหน่อยว่ามันเป็ยังไงมันไม่ได้หรอครับเพราะว่าเด็กยังเด็กอยู่อ่ะแล้วมาพูดแบบนี้มันเละเสียหายแช่เพราะที่ติดไม่จับไว้ในตบวนการครับ เผมไม่รู้นะผมก็ไม่อยากพูดตอนนี้แต่ว่านักเวรกรรมมันเห็นเห็นอยู่มันเดี๋ยวนี้มันติดจรวดอย่างเร็วเลยในทุกๆเรื่องที่เห็นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นที่พวกนี้ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าผมติอกแล้วเขามีเขาอยากอะไรบ้างหรือว่าเขามีเกาะป้องกันอย่างไงบ้างหรือว่าเขารับได้ไหมครับสิ่งที่ไเกิดเขาเขารับได้ครับเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่ได้เสพข่าวอะไรพวกนี้มากมายมีแต่ เพื่อนส่งมาถามหุ่นเลาะอะไรอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแต่คนคิดมากคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย<ม>อะไรแบบนี้มันไปถึงพวกเรามากกว่าที่จะไปพวกเด็กๆอะ<ม>่ะคืออย่าดีกว่าคือถ้าจะทำมาทำกับพวกพวกเราอ่ะยังยังโอเครับได้นะ<ม>เพราะว่าเออเอาเราไปเอี่ยวกับเว็บไปผับไปอะไรพวกนี้มันยังคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงได้อ่ะ แต่มันแค่เอามาเอาเด็กมาขึ้นแล้วก็ให้คนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ว่าเว็บเชื่ออะไรแบบเนี้ยแค่นั้นเองอ่ะวันแย่มันไม่มีเขาเรียกวอะไรวะจะพูดศีลธรรมก็ศีลธรรมก็ไม่เต็มปากอีกนะยิ้มอะไรเดี๋ยวนี้ศีลไม่รู้ยังไงอะไรเนี่ยากก็ฝากบอกว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเลยแบบ นะหาวิธีการอื่นที่จะโฆษณาดีกว่าจะทำก็อย่าทำกับเด็กทำกับคนที่เขามีอายุหน่อยเด็กอายุ15-16ไปทำแบบนี้มึงเนี่ยแม่งนิสัยไม่ดีกินบัตริล <c oughs> ม,มาเฟียดีกว่าคาร์โบนาล่ากำลังจะออกนะ <c oughs> <c oughs>